สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้มาคุยกันถึงหัวข้อเลขไม่ควรเล่นนะครับ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เลข ไม่ควรเล่น หนึ่งทับสามทับหกสี่ นะครับ ผมก็จะแบ่งเป็น หลักเป็นหลักเช่นเคยนะครับนะ ก็จะมีผมจะไล่ไปตั้งแต่หน่วยหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่าง สิบล่างนะครับ หน่วยบน สิบบน ร้อยบน หลักพัน หลักหมื่น แล้วก็หลักแสนนะครับ เพราะว่าผม มโนไกลจนถึงเลขรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับ ข้อมูลที่จะนำเสนอนะครับ เป็นเพียงข้อมูลตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผล สลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังเท่านั้นนะครับ วิธีการวิเคราะห์เนี่ยผมก็คิดค้นขึ้นมาเองนะครับ วิธีการ วิเคราะห์คิดค้นมาเองนะครับ เป็นการมโนของผมเองล้วนๆ เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีสถาบันไหน ไม่มีนักวิชาการท่านใดเซ็นรับรองนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังก็แล้วกันนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วทุกท่านจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่ผมอัพขึ้น YouTube นะครับ มา มาเริ่มต้นกันที่หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างนี่มีอยู่สามตัวนะครับ งวดที่แล้วนี่ เลขไม่ควรเล่นผมนี่ เข้าหมดเลยนะ เข้านี่หมายถึงดับหมดทุกหลักเลยนะ <laughs> แต่แต่มันค่อนข้างจะยากลำบากเนาะในการนำไป วิเคราะห์ เป็นตีเป็นเลขหกตัวสำหรับรางวัลที่หนึ่งอะเนาะนะครับ มาเริ่มต้นที่หน่วยล่างนะครับ ไม่ควรเล่นก็จะมี หนึ่ง สอง สามครับ ต่อไปนะครับสิบล่างครับ เลขเรียงเลยนะเนี่ย หนึ่ง สี่ หก แปด สี่ตัวเลยนะ นี่หนึ่งดับทั้ง หน่วยแล้วก็หลักสิบเลยนะครับ หลักดับสองหลักนะครับ ดับสองหลักเลยสำหรับล่างนะ มาดูที่หน่วยบนนะครับ มีอยู่สามตัวนะ สอง สี่ หก นะครับ ต่อมา หลักสิบบนครับ หก เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ นะครับผม โอ้หกดับยาวเลย หนึ่ง สอง สาม สิบล่าง หน่วยบน สิบบนนะครับ มาที่หลักร้อยบนนะครับ หนึ่ง เจ็ด แปด หลักพันครับ หนึ่ง สี่ เจ็ด มาที่หลักหมื่นครับผม หก แปด เก้า แล้วก็สุดท้ายหลักแสนนะครับ สองตัว หนึ่งกับศูนย์เนาะ ก็ตามนี้ครับผมหากท่านใดอยากได้รางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลใหญ่ ลอตเตอรี่ใบไหนที่มีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์อยู่ตัวแรกนะครับคือหลักแสนเนี่ยอย่าซื้อครับ <laughs> แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือหลักหน่วยเนาะของรางวัลที่หนึ่งนะครับของเลขของลอตเตอรี่เนาะ ถ้าเป็นเลข สอง สี่ หก จะไปจับนะครับ เดี๋ยวท่านจะไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ โอเค มาตอนนี้ครับก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีนะครับสำหรับในการนำไปใช้งานในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลในการซื้อลอตเตอรี่นะครับก็ฝากกดติดตามกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับ ผมจะอัพคลิป เรื่อยๆนะครับก่อนจะถึงวันหวยออกนั่นแหละนะครับเกือบจะทุกวัน มีช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับนะวันก่อนเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ นะครับวันนี้ยี่สิบสี่เนาะ นะครับยี่สิบสี่กุมภา ผมไม่ได้ ผมเริ่มอัพคลิปแรกเมื่อวานเนาะเมื่อวานวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบนี่ผมไม่ได้อัพคลิปขึ้น YouTube เลยนะครับเพราะว่า เออมันค่อนข้างจะไม่พร้อมนะครับสภาพจิตใจและร่างกายไม่พร้อม ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ นำเสนอข้อมูลแล้วก็หวังว่า จะทำให้ทุกท่านโชคดีจากข้อมูลที่นำเสนอนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ